โอ้ อ๋อ ให้มานี่ โอ้
งวดใด งวดใด
งวดนี้
16 บ่
งวดนี้ 16 แม่นบ่
แท้บ่ ฮะ แท้บ่ นั่น แท้จนเว้าได้เลยเมื่อกี้ว่าไทยทั้งเพิ่นว่า
ได้สิ อ่ะ เฮ็ดมา เฮ็ดมา
เห็นไหม เอาเฉียงมา 8228 ขันมา 48 81 ขันลงมานี่ก็สิเป็น 818 ขันมาโฮมในกันนี่ก็ 18 เน้นตัวหนึ่ง เน้นหนึ่งไว้ โฮมเอาตัวนี้ไว้เป็นตัวหลัก ดึงลงมา 82 ขันมัก 81 82 สามตัวแล้วว่า 812 โอ้
เอา ฝั่งนี้ก็ขึ้นมา
อ้าว
สิมาฝั่งนี้ขึ้นอีก 811
ไสล่ะ ยังล่ะ อ้าว พี่น้อง ถามเบิ่งเด้องวดวันที่ 16 นะครับ อาจารย์ป้อมสิให้ตัวใด
ป้อมมันจะให้
เอา เขียนใส่ไว้ให้นี่เด้อครับผม นะครับ เพิ่นว่า เอา ถ้าได้เข้ามาแล้ว กดไลค์ กดแชร์ อาจารย์ป้อมปล่อยต่องวดไม่รออั้นนะครับ โตบอกไงเลยพี่น้อง สามตัวคือ 812 สองตัวคือ 82 และ 8 และ
18
เอา นี่เด้อพี่น้อง เขียนนำแน่ อปอง
นี่ครับ อาจารย์ป้อม
นะครับ อาจารย์ป้อมนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ
โอ้ นะครับ
จัดหนักจัดเต็มนะครับ งวดนี้
ให้ต่องวด
ท่านผู้ชมถ้าได้เห็นแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ ปึ๊บ
ให้ต่องวด ให้ต่อป้อม
16 กรกฎาคม ป้าด ตัวหนังสือปันคู่เกษียณแท้ล่ะ
เอา
ตามหลัก ตามหลักครับ ตามต่อครับ
จับไปดี
ครับ นี่เลย อ่ะ พี่น้องเฮาถ้าได้คันเห็นแล้วก็อย่าลืมนะครับ อาจารย์ป้อมเพิ่นให้ 812 8218 นะครับ อาจารย์ป้อมงวดที่อยู่หลักกิโลนี่ก็ที่อยู่ข้างทางหน่อยพ้องเนาะ
แม่นครับ
เพิ่นให้ติดต่อกันมาหลายงวดนะครับผม สำหรับอาจารย์ป้อมงวดนี้ อาจารย์ป้อมเอาซะลงก็ได้ครับผม
งวดแรกเพิ่นให้เต็มๆ นะ
ตัวนี้บ่อาจารย์ป้อม ตัวนี้เพิ่นว่า 8118 ตบ ตึบ มาตัวนี้ 82 82 แล้วมา 82 ตัวนี้ตัวเน้นมานี่ 18 81 28 12 อยู่ในนี่วนเอา อาจารย์ป้อมเพิ่นว่า มั่นใจเลยครับพี่น้องในงวดนี้นะครับ สำหรับแนวทางของอาจารย์ป้อมหลักกิโล
ฮะ
หยัง
นี่สิเลย
ยกนิ้วโป้เลย นอนฝัน ฝันเลยนะ นอนอยู่นี่ฝัน ตื่นขึ้นมา เฮิบขึ้นมาเพิ่นว่า ได้ตัวนี้นะเฮ้ย
ให้ต่องวดนะครับ
ต่องวดเลยนะครับ
หลักกิโล ผีสิง
อีหยัง
วิญญาณ
18 ตัวนี้เด็ดเด้อ 18 ตัวนี้เด็ด ตัวนี้เด็ด
18 18 โอเค โอเค
อาจารย์ป้อม
รวยๆ ครับ งวดวันที่ 16 กรกฎาคม
อ้าว นะครับ
ครับ
เน้นๆ ว่าจังได๋ หยัง คันตัวนี้ นี่เด้อ สิเว้าฟังเด้อ คันเจ้าสิซื้อ อันในนี่ไว้ ซื้อใน 18 ไว้ แต่มานี่ก็เป็นสามตัว ซื้อ 8 คันเจ้าสิดึงมาให้เป็น 18 ดึงมา 81 คือแบบนี้ 82 81 82 ดึงลงมา 82 เราบอก แล้วก็ 18 ให้เป็นตัวเน้น เน้นไว้ อย่าลืมสามตัวที่เอามาเข้าหากัน เป็นตัวนี้ แต่ 7 นี่อย่าตัดออกไปเลย 7 บ่มัก ตัวนี้บ่มี บ่มา บ่มาแท้ 7 ตัดออก แต่ว่ามีโอกาสมา แต่ว่ากะบ่เข้า เอาตัดออกไปเลยตัวนี้ ตัดออก ตัดถิ่ม ให้เน้น 18 28 82 นี่ตัวนี้คือตัวเน้น ตัดถิ่ม อย่าเอาไว้ บังถิ่มไปเลย มั่นใจ บ่มักบ่คือตัวนี้ คันสิเอาอีหลีตัวนี้ ตัวนี้ แท้ แท้ เอา